สิ้นสุดการรอคอยเบลล่า ราณีประกาศข่าวดี แฟนๆ พี่หมื่นแม่นายรอกรี๊ดได้เลย เป็นละครที่แฟนคลับนั้นตั้งตารอสำหรับพรหมลิขิต ละครภาคต่อของละครเรื่องดังอย่างบุพเพสันนิวาส ที่เปิดกล้องถ่ายทำกันไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะเจอปัญหาโควิดระบาด ซึ่งก็ทำให้ถ่ายทำล่าช้าลงไปจนแฟนๆนั้นต่างรอคอย เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้ดู ล่าสุดสาวเบลล่า ราณีนางเอกของเรื่องก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีที่หลายคนนั้นรอคอยหลังละครเรื่องพรหมลิขิตนั้นใกล้ปิดกล้องแล้ว โดยเผยภาพเหล่านักแสดงและทีมงานที่ถ่ายรูปร่วมกันอย่างอบอุ่น พร้อมข้อความว่าจะปิดกล้องแล้วค่ะ ใกล้ได้ดูแล้วนะ แฮชแท็กพรหมลิขิต Love Destiny ทู ขณะที่แฟนคลับนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วอาทิ รอนานแววนะ อยากดูมากตื่นเต้น รอชมรอรัก รอหลง มนต์เสน่หาของพรหมลิขิตแล้วเจ้าค่ะ รอชมนะคะพี่เบล ตื่นเต้นจังกรี๊ด พร้อมรอดูมากค่ะ ออนแอร์เสียทีเถอะเจ้าค่ะ แม่นาย รอจนอ่อนใจ ขืนรอเกินไปจะแก่ตายเสียเปล่าๆ ตั้งตารอเลยค่ะ น้องพุดตานและคุณหญิงคนงาม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ